ขายของว่ายากแล้วยังสิมายากย้านเงินปลอมอีก แล้วสิมีวิธีเบิ่งเงินแท้กับเงินปลอมง่ายๆบ่น้อ เอ้า มานี่ มานี่ มาเบิ่งวิธีสังเกตเงินปลอมสี่หม่องง่ายๆ ขายของกะทัน บ่ถูกโกงอีกต่างหาก หม่องแรกเป็นหม่องที่ปลอมยากที่สุด ก็คือเงินแท้ต้องกลิ้งได้ ลายดอกไม้หม่องนี้ของใบ 500 กับใบพัน ถ้าจับพลิกไปเทิงซ้ายเทิงขวา หงายหน้าหงายหลัง ถ้าวงกลมในลายดอกไม้กลิ้งได้ เปลี่ยนสีได้ ก็ของแท้ละจ้า ถ้าเป็นเงินปลอม อย่างหลายก็แค่ยุบๆยับๆ ถ้ากลิ้งบ่ได้จั่งใดก็ปลอมเด้อค่ะเด้อ หม่องที่สอง เบิ่งแถบสี อันนี้ใช้ได้กับเงินคู่ใบ แนมเบิ่งสิเห็นเป็นเส้นปะ แต่ถ้ายกส่องกับแสงไฟสิเห็นเป็นเส้นตรงเดียวกัน เทิงในแถบสิมีโตเลขกับโตหนังสือบอกราคาโตน้อยๆนำเด้ แต่ถ้าเป็นเงินปลอม ส่องจั่งใดก็เห็นแต่เส้นปะเด้อค่ะ หม่องที่สาม เบิ่งลายน้ำ ถ้าเฮายกส่องเบิ่งกับแสงตะเว็นสิเห็นเป็นรูปพระเจ้าแผ่นดินชัดๆ ทั้งเทิงหน้าทั้งหลัง บัดตาเงินปลอม ลายน้ำก็สิบ่ชัด ลางเทื่อก็สิบ่มีจ้อย หม่องสุดท้าย เงินอีหลีกระดาษก็สิมีความแน่น บ่ยุ่ยง่าย เอามือจับเบิ่งสิรู้สึกแตกต่างจากกระดาษทั่วไป เพิ่นว่ากระดาษที่เอามาพิมพ์เงินเฮ็ดจากใยฝ้าย จับเบิ่งก็ฮู้ได้เลย หรือสิเอามาเทียบกับหมู่มัน ให้คักแน่แจบใจก็ได้เด้อ แนะนำมาหลายหม่อง ก็เลือกเบิ่งจักหม่องสองหม่อง จับๆส่องๆ บ่ยากดอกเด้อจ้า